นางเอกสาวเผยเหตุใช้นามสกุลเดียวกันกับนักบอลทีมชาติจนโดนถามแต่งงานกันแล้ว นางเอกสาวลูกรักค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี น้ำตาลทิพนารีต้องชี้แจงอีกรอบ หลังอยู่ๆมีคอมเมนต์ถามถึงสถานะของเธอกับต้น นฤบดินทร์ แบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทย และกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ว่าเป็นอะไรกัน ทำไมใช้นามสกุล วีระวัฒโนดม เหมือนกัน หรือว่าแต่งงานกันแล้ว โดยล่าสุดสาวน้ำตาลชี้แจงว่า น้ำตาลทิพนารี วีระวัฒโนดม กับนฤบดินทร์ วีระวัฒโนดม เป็นพี่น้องแท้ๆที่คลานตามกันออกมาค่ะ ไม่ใช่คู่แต่งงานหรือแฟนกัน ทุกคนอาจจะเข้าใจผิด หลังเห็นไปเชียร์พี่เตะบอล ก็เข้าใจว่า เอ๊ะเอ๊ะนั่นแฟนนักบอลหรือเปล่า แต่จริงๆเป็นพี่น้องกันค่ะ พี่ต้นเขาก็มีแฟนแล้ว หวานมากคู่นั้น